สวัสดีครับ ช่องลุงใจกล้านะครับ วันนี้ลุงใจกล้านำเสนอ กิจกรรมยามเช้า กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมทุกวันที่ลุงใจกล้าต้องทำก็คือรดน้ำต้นไม้ หลังจากนั้น ก็จะไปเก็บของกวาดบ้านถูบ้าน ตามสภาพของแต่ละวันนะครับ วันนี้รดน้ำต้นไม้ก่อน ต้นไม้ที่ลุงใจกล้าปลูกก็จะมีหลายหลากหลายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพรมญี่ปุ่น ทั้งแดง ทั้งเขียว แล้วก็เฟิร์นนะครับ สำหรับเฟิร์นนี้ลุงใจกล้าจะปลูกค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันให้การร่มรื่น เย็นสบายตา ต้นนี้ก็จะเป็นเฟิร์นก้านแข็งนะครับ เห็นว่ามันจะพุ่งตรงขึ้นไปข้างบน จะไม่เหมือนสบายนาง สบายนางจะย้อยลงมาข้างล่าง นี่เฟิร์นก้านแข็งครับ อันนี้เริ่มโทรมแล้ว เดี๋ยวคงต้องตัดให้มัน สั้นเลยแล้วให้งอกใหม่ อันนี้ก็เช่นกันครับ เริ่มโทรมแล้ว ส่วนทางด้านนี้ ลุงใจกล้าซื้อมาต้นละยี่สิบบาท อ่าเป็นต้นเล็กๆ เอามาปลูก ปิดตรงหน้าต่าง นะฮะกันแสง แล้วก็ให้ความ เย็นสบายตา สำหรับเฟิร์นชุดนี้เป็นเฟิร์นที่ลุงใจกล้าตั้งใจที่จะให้มันขึ้นข้างบ้าน นะครับ โดย โรยเมล็ดไป มันก็จะขึ้นมาสวยงาม ปลูกต้นไม้ลุงใจกล้าเน้นที่สีเขียวเป็นหลัก ให้เขียวเยอะๆเข้าไว้ เมื่อเวลาเรามองแล้วมันจะสบายตาเรา นะครับทำให้สดชื่น งั้นจะเห็นว่าลุงใจกล้าเนี่ยจะปลูกเฟิร์นค่อนข้างเยอะ นะครับ ไอ้นี่ลุงใจกล้าไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะนะครับ แต่ก็ซื้อมาต้นละยี่สิบบาท อย่างที่บอกให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับ แล้วมันก็สบายตา อันนี้หลังจากลดโคนแล้วก็จะมาลดที่ใบมัน เพื่อให้มันสดชื่น อันนี้ ลุงใจกล้าก็จะลดย้อนหลังกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้ใบได้สดชื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงใจกล้าต้องขอจบคลิปที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ลุงใจกล้าด้วยนะครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ลุงใจกล้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ในคลิปต่างๆนะครับ เป็นการแชร์กัน สวัสดีครับ